ก็ประมาณแผ่นดินเนี่ยไหม
ใช่ฮะงบประมาณแผ่นดินเข้าไปก่อน นะครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยวันที่7ถ้าที่ผมทราบมาวันที่7เนี่ยมันจะมีช่วงว่างอยู่วัน
ครับ
นั้นนะฮะคือ นิรโทษกรรมอาจจะเข้า
ครับ
มันอาจไม่ได้มันต้องเข้า
อืม
ก็ไม่รู้ว่าคือผมที่ผมใช้คำว่าอ่านเนี่ยเพราะว่าผม อ่านใจสสพรรคเพื่อไทยไม่ออก
อืม
มัน
<laughs> แล้วตรงนี้เราถึงต้องมานั่งคุยกันละ
คุณไม่ต้องอ่านมากขนาดมันโดนขนาดนี้ยังไม่ฟ้องก็เลยแล้วคุณจะไปอ่านอะไร
นะ
เออไม่รู้ว่า
แล้วก็ไอ้เรื่องกฎหมายผมถามอาจารย์ตรงๆนะฮะกรณีของกฎหมายของแม่น้องเกดเนี่ย นะกลุ่มของพรบประชาชนของแม่น้องเกดเนี่ยอาจารย์คิดว่าอย่างไร
ครับ
ให้น้ำหนักตรงไหนบ้างไหม
ผมไม่ให้น้ำหนักอะไรหรอก
ครับ
ครับ
คือตอนนี้รัฐบาลต้องพิสูจน์ความจริงใจให้
ครับผม อือฮึครับผม
นี่สำคัญที่สุด
อือฮึครับ
ถ้าข้าววันไหนก็ให้ชัดเจนเดี๋ยวข้าววันที่7เราต้องข้าว
อือฮึฮะ
ถ้าเป็นผมผมเอาข้าววาระแรกเลย
อืม
เอาข้าวเป็นครั้งแรกเลยเปิดสภาข้าวเลย
ครับ
หนึ่งสาเหตุที่ต้องข้าวเพราะพวกประชาธิปัตย์ยังตั้งตัวไม่ติด
อืม
อืมครับผม
มันมารวมวันที่4 ของทัพประชาชนข้าววันที่1
อืม ฮะ
<laughs> กำลังตั้งกองทัพกันอยู่ใช่ไหม
แล้วมันแม้มันติดคุกตั้งแต่ตั้งกองทัพมาแหละ
ครับ
แล้วก็
ฮะ
ต้องทำ
ครับ
สอง หนึ่งนะข้าวก่อน
ครับ
ตั้งความ ให้เขาเห็นถึงความตั้งใจจริงว่าเรา ทำเพื่อพวก พี่น้องเสื้อแดงที่เขา ทำให้กับ ต่อสู้ให้กับพรรคเพื่อไทยและนายกทักษิณ
ครับ
อันนี้ไม่เคยปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ได้ทำเพื่อสองอย่างนี้
อืม
อันนี้เราต้องพูดความจริงกันนะการเมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทดแทนตอบแทนก็คือว่าต้องเอาก็ออกมา แค่มีอำนาจแล้วนี่ของพรบข้าว แล้วก็จะทำอะไรต่อไปก็ทำต่อไป
อืม
สอง
ครับ
จะพิสูจน์จุดยืนและท่าที
อืม
ของรัฐบาล
ครับ
อย่าลืมนะครับตรงนี้ก็ เป็นเรื่องสำคัญนะ ใครจะมาตอกลิ่มหรืออะไรเท่าไหร่ก็มันอยู่ตรงนี้ดูกันตรงนี้ ถ้า ไม่เข้านะไม่เข้าเลยและถ้ายืดเยื้อออกไปอีกก็ แสดงว่า ประนีประนอมกับพวกมัน
อืม
ครับ
นี่เป็นท่าทีทางการเมืองที่อ่านกันขาดเลยเหมือนกันนะ ตรงนี้ อย่าให้มันเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้น ต้องทำ แล้วถ้า พี่น้องแตกแยกกับพี่น้องเสื้อแดง
อืม
มันจะกลายไปส่งผลอันอื่นอีกเยอะแยะ
อืมครับ
พรบอีกหลายฉบับ ที่จะไม่น่าจะผ่านได้ นี่ก็พูดกันแล้วเนี่ย 2.2 ล้านเนี่ยไม่ได้ผ่านอยู่แล้วไม่ได้ใช้แล้ว
2 ล้าน
คือพวกนี้จะออกมา
อืมครับ
แล้วก็ยก รวมยอดพวกนี้ไปใส่ให้กับ ระบอบทักษิณ
อืม ฮะ
แล้วถึงตั้งแต่วันที่กล่าวกำเนิดกล่าวหาระบอบทักษิณถึงวันนี้ถามว่าระบอบทักษิณเนี่ยมีลักษณะอย่างไรตอบไม่ถูกสักคน
เหมือนหม้อฮะ
เพราะมันไม่มีในโลกนี้ระบอบทักษิณมีเผด็จการประชาธิปไตย
อาจารย์วีระ
มันไม่รู้เรื่องเลย เห็นไหม
ครับ
แล้วก็ยังอย่างนี้แล้วที่ผมบอกว่า ไอ้พวกกองทัพประชาชนไปไม่รอดไม่ต้องตกใจหรอกครับ
อืมครับผมนะ
เพราะมันใช้ความคิดทหารน
อืม
อืม
ครับ
ำการต่อสู้ทางการเมืองต้องมีความคิดการเมืองนำถ้าความคิดการเมืองไม่มีเลย
อืม ครับ
ออกมาถึงก็ โค่นล้มระบอบทักษิณไอ้นั่นมาปีมาโวแล้วเก่า
อืม
ครับ
ถ้าคุณได้ไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย
ครับ
ก็แค่นั้นนะนอกนั้นก็ใช้ความคิดทหารรวบยอดเลย
ครับ
หวังใช้กำลังทหาร ถ้ามีใครจะมาเป็นทหารได้เอาไหม
อืม
ผมถามประชาชนวันนี้ใครจะไปเป็นทหารได้กับทหารแก่พวกนั้น
ครับ
ครับ
ทหารปลอมด้วยไปเป็นนะ
อืม
ไอ้พวกโรงเกลือนะมันพลาดมาแล้วมัน <laughs> พลาดมาก่อนแล้วเพราะอยากได้เงิน200,000
ครับใช่
ครับ
เลยมาอยู่นะ
กลับแล้วกลับไปแล้วอันนั้นกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อันนี้ได้ กลับแล้วอันนี้ได้นะ
อืม
ไปเป็นทหารไอ้พวกพลเอกไอ้พวกนายพลแก่นี้จะได้อะไรผมถามเนี่ย
อืม
ได้หญ้ามากอง
มันไม่ใช่มันต้องจ้าง
อืม
ครับ
แล้วจ้างต้องจ้างเท่าไหร่ล่ะที่ว่าได้ไป3,000 ล้านจริงเหรอ
ใช่
ครับ
อืม
มันมีแต่รับจ้างมันต้องไปจ้างเขา
มีข่าวลืออย่างนั้นอยู่ มีข่าวอืมครับ
แล้วก็จึงจะไปเป็นได้
อืม
และเป็นนะไม่ได้เป็นเพื่อจะไปล้มรัฐบาลได้สำเร็จนะจับมือแล้วหาย <laughs> คนทหารหายหมดแล้วก็ด้วย คน
อืม
เทจบเฮแล้วครับ
ครับผม
คุณเองก็ติดคุกข้อหากบฏสนามม้า
ครับ
แต่พวกทหารรับตังค์แล้วก็ไปหมดทหารปลอมอ่ะพลเรือนมันก็ไปรับเหมือนกันไป
อืม ครับ
ครับ
อืม
มันเหนื่อยพวกนี้
เนี่ย มีอาจารย์นะเมื่อกี้นี้ผมอ่าน SMS มีท่านผู้ชมถามมา
ครับ อ่า
บอกว่าประชาชนเนี่ย ไปแจ้งความจับ อย่างที่อาจารย์ว่าได้ไหมไอ้กลุ่มไอ้ที่ก่อการพวกเนี้ย
อันนี้
ประชาชนทำได้ไหม
ต้องพรุ่งนี้ถามทนายอาคมนู่น
ต้องถามนักกฎหมาย
มีเยอะแยะ
ใช่ไหมฮะครับผมนะฮะแล้วคราวนี้ก็กลับมาตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะคือกรณีตรงนี้เนี่ยกฎหมายที่จะเข้าสู่สภาโดยเฉพาะตัวไอ้พรบนิรโทษกรรมเนี่ยอาจารย์
อืม
ตามเรื่องราวทั้งหมดมาเนี่ยไล่มาตั้งแต่ของสนธิบุญครินทร์
อืม
เป็นต้นตำรับเลย
อืม
พอสนธิมาปั๊บเนี่ย ก็เกิดเรื่องป่วนไปจนท้ายเดี๋ยวนี้นะอาจารย์9ฉบับ9ร่าง แล้วมาถึงของแม่น้องเกดเนี่ยจะเป็นอีกร่างคือร่างที่10เนี่ย
อืม
ปรากฏว่าของแม่น้องเกดเนี่ยนะ ยังไงยังไงก็ยังไม่ได้เข้า แต่ถูกจับประชาธิปัตย์จับเอาเป็นตัวประกันเอาไปเสี่ยมแล้วอาจารย์
นะเอาประชาปัตย์สนับสนุน
เอาไปเสี่ยมแล้วนะแล้วมาวันนี้เนี่ยปรากฏว่าอลงกรณ์พลบุตร บอกเห็นด้วยแล้วก็ยังจะร่างอีกพรบนี่ไม่นิรโทษกรรมเอามาอีกฉบับหนึ่งอาจารย์ แล้วก็อภิสิทธิ์บอกเห็นด้วยอีก
คือก็ร่างแบบของน้องเกดนั่นละดัดแปลงบางส่วน
ครับผม
ถ้าเราก็พูด
ฮะ
ซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้งแล้วบอกว่าถ้าพวกว่าประชาปัตย์ว่าดีคือชั่ว ถ้าพวกนั้นเห็นด้วยก็แสดงว่าไม่ได้ผล
ครับผม
อ่าครับ
อย่าไปเอาด้วย
ฮะ
อืม
คราวนี้ก็ถ้าเกิดมาพูดตรงนี้นะหมายถึงว่ากรณีของผ่าแหลกเนี่ย
ครับ
ข้อมูลจะไม่รู้ว่าอินไซด์ผมไม่ทราบอะนะฮะแต่ว่าถ้าที่กำหนด แผนที่ปฏิทินแล้วกันผมใช้ว่าปฏิทินแล้วกันนะวันที่1เปิดประชุมสภาก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ วาระการประชุมต่างๆรับรองการประชุมในที่ผ่านๆมาก็มีตั้งกระทู้ถามอะไรทำนองนี้
ครับ
นะครับ จน 3-4 วันนะคือพูดง่าย ไหว้ครูก่อน
อืม ลำมวย
รำมวยก่อนไหว้ครูก่อนนะฮะ
ครับ
ตั้งหลักติดๆเนี่ยก็คือเอาเรื่องของงบประมาณเข้าก่อน นะฮะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขากะจะดัน2 ล้านล้านเข้าไป
อืม
แต่จะชัดไม่ชัดเนี่ยนะพรุ่งนี้ ชัดเจน แต่ดูท่าทีของตัวหน้าพรรคท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณบอกว่าจะเอานี่เข้าก่อน นิรโทษกรรมของวรชัยเหมะเข้า
อืมก็จำเป็น
นะฮะ คืออันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะ ร่างเข้าไปเนี่ยเพื่อไปผ่านวาระแรกนะ
อืม
ใช่
ยังไม่จบไปไหนนะฮะ
ยังอีกยาว
ยังอีกยาวครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปนี่เพื่อเป็นหลักประกันว่ารัฐบาลมีใจเฉยๆ
อืม
ก็ดีใจกันนั้นไม่ใช่ว่าพอเข้าไปเสร็จปั๊บได้ปล่อยหมด24คนไม่ใช่นะ คุยกันตรงไปตรงมาก่อน นะครับแล้วก็ที่ผมอยากจะได้เนี่ยคือเอาของวรชัยเหมะเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย ร่างอื่นเนี่ยทิ้งให้หมดเลยเอาอันเดียวจบ ผมกลัวว่า จะมารวมของเฉลิมของเต้นของอะไรมารวมคราวนี้ตีรวนยาวนะ
อืม
ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
นี่ก็คือผมบอกว่าผม อ่านใจนักการเมืองของเพื่อไทย
อืม
ตรงนี้ต่างหากที่ผมบอกผมขออ่านใจเขาก่อน
ครับ
ผมอ่านใจเขาไม่ออก
ก็ประชาธิปัตย์เขาก็แบไตแล้วไงเขาก็จะไปช่วยเขียนอีกฉบับสองฉบับออกมาเพื่อมารวมแล้วเอาไปตีความเอามายับ
เนี่ยมายำ
เพื่อจะยืดระยะเวลาออกไปอีก
ครับ ครับ
ใช่ไหมไอ้นี่คือเกมที่มันเล่นพยายามทำกันใช่ไหมผมมาเห็นใจคุณแม่น้องเกดนะเพราะสนิทกันพี่ เรียกพี่ เนี่ยนะฮะตลอดเวลาพี่พะเยา
อืม
นะฮะเพราะลูกสาวก็เสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยม ใช่ไหมฮะแล้วก็อยากจะมี อะไรเนี่ยแสดงกิจกรรมออกมาให้ ออกมาทำเนี่ยเพื่อกับกลุ่มของญาติคนตายผู้เสียชีวิตแบบพูดง่ายๆ
อืม ครับ
นะฮะแต่บางครั้งเนี่ยมันกลายเป็น พอออกมาซ้อนซ้อนซ้อนเนี่ยมันจะทำให้ดึงเวลา
มันไม่ใช่อย่างนี้คุณเกิดคือกรณีของแม่น้องเกดเนี่ย
ครับ ครับ
อ่านยังไงก็เป็นการเมือง
ครับ
หนึ่งนะฮะกฎหมายคุณจะร่างขึ้นมาเนี่ย จำนวนคนที่รับรองจากของประชาชนเนี่ย
ครับ
คุณมีเท่าไหร่ ผมยังไม่ทราบเลยคุณไประดมคนเนี่ยถึงหมื่นหรือยังผมไม่ทราบ อันนี้ข้อแรกนะฮะ
ครับ
ข้อที่สองคุณจะไปยื่นบอกฉันไม่เอาจำนวนคนนี้โหวตแล้วเพราะว่ามีญาติคนตายเสียแค่นี้ นะ99ศพ
ครับ
ไม่ถึงหมื่นแน่ๆอ่ะก็จะไปยื่นในสสที่คุณจะไปยื่นนี่ใคร จำนวนมือสสในสภาที่ รับร่างคุณเนี่ยมีกี่คน คุณยังไม่บอกเลย คุณบอกว่า จะเข้าก่อน จะประชุมสภาตอนนี้เลื่อนออกไปอีกแล้ว
ครับ
คราวนี้บอกว่าจะไปนั่งรวมคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่ง สรุปแล้วคุณ ร่างนี่คืออะไร ออกมาเพื่อประโยชน์อะไรผมยังไม่เข้าใจเลย นะฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะช่วย กันจริงๆนะฮะ ผมนั่งคุยกันกับพรรคพวกเนี่ยเอาแค่ตอนสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นกับอเมริกาถล่มกันคนตายเป็นล้านอ่ะ แต่สุดท้ายนะญี่ปุ่นแพ้สงคราม ผมก็เห็นเขาฆ่าจักรพรรดินะ ทหารญี่ปุ่นก็ไม่โดนประหารชีวิตนะ
ครับ
ที่เป็นเชลยศึกอ่ะ ก็ปล่อยหมด ทุกอย่างจบ เพราะต่างคนต่างอยู่ด้วยกัน จะไปเอาอะไรนักหนานะฮะ เอาไอ้ตัวหัวโจกอ่ะพอแล้ว เอาหัวโจกเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วไอ้ที่เหลือเนี่ย เบรกมันไว้ว่าถ้าหากทำอีก เกินกว่าหน้าที่ เอาเรื่องนะ แล้วถ้าสมมุติว่าโอเคอ่ะไม่ได้จริงๆอ่ะ สิทธิ์ในการที่จะฟ้องร้องคดีอาญายังพอมีนะครับแม่ลูกเกด อันนี้คุยกันตรงไปตรงมานะครับผมชอบอะไรตรงๆนะไม่อ้อมค้อมละแต่ที่แน่คือประชุมสภาเที่ยวนี้พรรคประชาธิปัตย์คาดหวังไว้นะอาจารย์ <coughs> กฎหมายที่จะทำให้เกิดความร้อน คือนิรโทษกรรม2 ล้านล้าน นะครับ
แก้รัฐธรรมนูญ
นะแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญมาตรา 68 มาตรา 291 ด้วย 68 ด้วยแล้วแต่ว่ารัฐบาลจะจับมาซึ่งตรงนี้ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ บอกว่า พูดมาเอง <laughs> บอกถ้าหาว่าโดนเล่นหนักๆอาจจะคือพาอาจารย์ เป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้
ครับ
ยุบสภา
จุ๊บ แล้วประชาชนยังไง ก็คือยินดีที่จะเข้าไปสู้กันในสนามเลือกตั้งอีกรอบหรือไงฮะ
มัน <laughs> พูดก็พูดเถอะ
ครับ
แต่พวกที่ควรเข้าสนามเลือกตั้งไงพวกทหารแก่ทั้งหมดนะ
อืม
ตั้งพรรคดิ
ครับ ไม่กล้าหรอกครับ เพราะรู้ว่าไม่มีใครเลือก
ก็ไม่ใช่กลัวแพ้
<laughs> ไม่มีใครเลือกไง
ไม่กลัวแพ้แก้วสันไง
อ๋อ
นั่นมา 3,000
ครับ
3,000 คะแนนน่ะ
อืม
คือพวกนี้เขาไม่กล้าอยู่แล้วไง
ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วมาสร้างแรงกดดันสร้างนะซึ่งตอนนี้ ผมใจจริงๆนะอาจารย์ผมอยากจะเล่นสื่อด้วยอ่ะไอ้สื่อที่ให้การสนับสนุนนะ
อืม
ออกข่าวประเภทเชิงเห็นด้วยเชิงเชียร์เชิงอะไรต่อมีอะไรพวกนี้
พวกนี้ก็ต้องโดนไงข้อหาเดียวกันข้อหาเดียวกันสนับสนุน
ก่อการยุ
ครับเป็นผู้
ยงส่งเสริมใช่ไหม
ยุยงส่งเสริม
ได้ไหมอาจารย์นี้
นี่ อาจารย์มันมีอีกข้อหนึ่งที่ก็ออกมาพูดเกี่ยวกับการที่มาตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา
ครับ อืม
เขาบอกเขาทนไม่ได้ที่เห็นนายกปูเนี่ย
สวย
ไม่ใช่ ไปบริหารกระทรวงกลาโหมด้วย
โอ้มันเกี่ยวอะไรอ่ะ มันเกี่ยวอะไรอาจารย์
เนี่ย
เกี่ยวว่าเขาทหารเก่าเขาทหารเก่า
ผู้หญิงเหรอ
เขายังรักกระทรวงเขาแล้ว
อืม
นั่นกระทรวง
ผู้หญิงมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
อืม
ถ้าสมัยคุณเราไม่ว่าหรอก วันนี้
อืม
มันเกี่ยวอะไรทหารเกษียณ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วในอดีตปัจจุบันมาไม่ใช่สมัยเก่านี่ของเขานี่ก็ถือว่ารุ่นเก่าใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่ทหารแล้วเขาไม่ได้เป็นทหาร
ใช่ ไม่แล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผู้นำการรบแม่อย่างเงี้ยศรีสุริโยไทยอย่างเงี้ย
อืม
อะไรต่อมีอะไรที่ถลังอะไรนะสองท่านน่ะ
ท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทร
พวกนี้ก็นำการต่อสู้อ่ะ
อืม
อยู่แนวหน้าด้วยเป็นแม่ทัพเลยอ่ะแล้วทหารเป็นละไปตีกันไปรบกับเขานี่จะชนะกลับมา
อืม
ไม่เห็นเขาพูดอะไรเลยว่าผู้หญิงผู้นำทัพออกไป
ไม่มันผมไม่เข้าใจอย่างนี้นะคือคนพวกนี้เนี่ยยังเข้าใจเหมือนเวทีมวยอ่ะ
ครับ
เวทีมวยเนี่ยผู้หญิงห้ามขึ้น
ห้ามขึ้น
นะเพราะว่ามีครูบาอาจารย์
อืม อืม
นะแต่ตอนนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยน
ครับ
มวยหญิงเนี่ยโอ้โหฟาดกันมัน
อัดกัน ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
ไอ้พวกนี้นี่นะ
คือคนประเภทว่าไดโนเสาร์ไม่ยอมพัฒนาไง
ครับ ไอ้พวกนี้นี่นะผมบอกตรงนะมันดูถูกแม่มันเอง
ก็ไม่รู้แหละ
เพราะมันมุดออกมาจากตรงนั้นแล้วคุณไปดู คุณยังไปบอกว่า ไปถือว่าอะไรตรงไหน
เป็นของต่ำของสูงอะไรเงี้ยนะครับ
คุณอย่ามาบอกว่าต่ำว่าสูงไอ้คนที่สูงที่สุดมันก็มุดออกมาจากตรงนั้น
น่านะฮะ
พระพุทธเจ้าก็มุดออกมาจากตรงนั้นเหมือนกัน
ครับผมนะ
นี่เราพูดเรื่องจริง
ถูกนะอันนี้ซึ่งถูกจริงๆนะครับ
นี่ผมพูดจริงๆ นะฉะนั้นอย่าไปดูถูกเพศแม่แล้วก็เขาสามารถเลี้ยงคุณจนโต
อืม
แปลว่าเขาบริหารได้
ใช่นะครับ
เขาบริหารประเทศชาติได้พวกคุณก็ออกมาจากตรงนั้นนะถึงจะได้มีประชากรแล้วก็มาเป็นใหญ่เป็นโต
ครับผม
มาสู้รบกับเขาเนี่ยเพราะไอ้รูตรงนั้นน่ะนะแล้วอย่าไปดูถูก
เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะรายการผ่าแหลกมาถึงวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ขอราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับรวดเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณ